ออฟขอเรียกว่าปีเตอร์แลนด์มากกว่า Peterhof
เริ่มต้นวันใหม่ตอนนี้อยู่ที่ป้ายรถเมล์กำลังจะไปฮอฟเบิร์ก เอ้ย <laughs> มุก
เฮ้ย ปีเตอร์ฮอฟ <laughs> ขาไปจะไปด้วยรถไฟแล้วก็ขากลับก็จะกลับด้วยรถเมล์
เช้านี้เขาบอกว่าอุณหภูมิ สิบหก สิบเจ็ด ก็เลยใส่มานิดเดียว ไม่หนาวเลย เย็นๆ แต่ว่าใส่ไปอย่างนั้นแหละ
แต่ถ้ามีลมอ่ะมันก็จะหนาวๆนิดนึง
ลองไปเรื่อยๆ ถึงแล้ว คนแก่เดินขึ้นเหรอ เขาคิดจะเดินขึ้นจริงๆเหรอ
ไม่ค่อยกล้ามองข้างล่างถึงข้างบนแล้ว นี่บาลติกสกายานอยยิ Petergof คนละหกสิบ Peterhof โอเคได้
Спасибо.
สบายสบาย
Будет в десять тридцать.
คือตั๋วเนี่ยซื้อแล้ว
На Новый Petergof. Три, да.
ซึ่ง
Спасибо.
จะมีแต่ภาษา Russia แต่ก็ช่างมันเถิดเนี่ยเอามาถามพนักงาน
แพลตฟอร์มเขาอะมันเรียงแบบเป็นระเบียบมาก เราไปเข้าไกลๆเราจะได้ถึงก่อนไง รับมุกสิรับ
อ่าใช่ใช่
มีมาตรวจตั๋วด้วยอ่ะ มีมาขายของบนรถด้วยเว้ย นั่งกอดกัน คนอีกฝั่งก็นั่งมอง แสดงดนตรีให้ฟังด้วย
รถเมล์สายสามห้าหกหรือสามห้าหนึ่ง เอ Can I use this card?
Вот туда надо прислонять сначала карту. Вот туда, вот к этой же, вот, вот сюда,
อ๋ออ๋อ
вот сюда вот.
โอ้โอเค เราก็ต้องแปะที่เครื่องนี้นะ นี่เดินเข้ามาในเขตแล้ว Peterhof ตอนนี้อยู่ที่ส่วนของ Upper Garden รอบๆเนี่ยก็เป็นส่วนของ Lower Garden แล้วก็มีวังเล็กวังน้อยเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเขามีค่าเข้าทุกอย่างเลย Peterhof เนี่ยส่วนแรกคือส่วนของตัววัง Grand Palace ส่วนที่สองก็คือ Upper Garden และส่วนสุดท้ายคือ Lower Park ตัวอาณาเขตของวังเนี่ยมันใหญ่มาก นี้ซื้อตั๋วเข้า Lower Park ก่อน อ่ากินไปแล้ว โอ้ยมันหิวมากเลยใบเสร็จ ตังทอนสรุปเราจะต้องซื้อตั๋วเข้า Lower Park ก่อน เพื่อที่จะเข้าไปข้างใน พอผ่านประตูเข้าไปแล้วปุ๊บ ถ้าใครยังอยากจะเข้าวัง Grand Palace อยู่ ก็ไปซื้อตั๋วที่ข้างในเพิ่มอีก มีหน้าด้านหน้า Grand Palace นี่ประตูปิดมิดชิดเจียผ่านประตูเข้า Lower Park มาแล้ว เป็นวิธีการสร้างวังที่ฉลาดมาก demand มันเยอะมากอ่ะ เรามารอคิวจะเข้าแต่ Grand Palace ก็คงไม่คุ้มอ่ะ มีแบ่งให้เข้าวันละสามรอบก็คือประมาณสิบครึ่งบ่ายสองครึ่ง แล้วก็ประมาณเกือบเกือบหกโมงออฟขอเรียกว่าปีเตอร์แลนด์มากกว่า Peterhof เพราะว่าคนรอเข้าเยอะยังกับดิสนีย์แลนด์แค่เข้า Lower Park เราก็มีอะไรให้เดินเยอะแยะแล้ว ถ้าเกิดยังมุ่งมั่นเข้าตัววังก็นี่แหละต่อคิวอยู่ข้างหลัง อันนี้คือส่วนของด้านหน้าวังของจริงเลยนะ สวยอลังการมากๆอ่ะคือเอาว่า น้ำพุทองเนี่ย สวยกว่าตัววังซะอีกอ่ะ หลังจากที่พวกเราเดินมาจากทางด้านนั้นนะก็คือตัววัง แค่เดินตรงมา เรื่อยๆเท่านั้นเอง ก็จะเจอนี่ท่าเรือ
อันนี้คือซื้อตั๋วเรือ อันนี้คือซื้อตั๋วเข้า theme park
ค่าเรือรวมๆแล้วก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบ นะ ไฮโดรฟอยล์เนี่ยแต่ขาวทั้งนั้นเลยไม่เห็นมีใครผิวดำ
แล้วทำไมไปนั่งตากแดดอ่ะ
รับรังสีแดดไว้เผื่อตอนนั้นนะ
เราได้ที่นั่งกินแล้ว
ถ้าดูจากแผนที่เนี่ย วังปีเตอร์ฮอฟเนี่ยก็จะอยู่ริมทะเล แต่ลงไปว่ายน้ำไม่ได้นะ น่าสงสารมาก
ใครจะมาปีเตอร์ฮอฟต้องเอาเสื่อมาด้วยนะ เพราะว่ามันง่วงมาก จะได้ปูเสื่อนอนได้เลย
ปีเตอร์ฮอฟนี่เขาใส่กลิ่นยาสลบอะไรเหรอ
ไม่รู้ดิ รู้สึกว่ามันอยากนอน
นี่คือภายในของ Lower Park โอเคมากๆ อ้าว ไปไหน <laughs> กำลังบอกว่าจะเดินลงไปทางนี้ซะหน่อย มานี่มานี่ ลงทางนี้ คนเดินเยอะจริงๆ มีเป็ดด้วย บรรยากาศสบาย ต้นไม้สองข้างทาง เดี๋ยวดิปิดไฟกัน
อะไร
ที่เขาก็ปิดไฟเดินด้วย เพราะว่าง่วงมาก จริงๆเอาก็ง่วงนะเนี่ย อยากจะนอนอยู่แถวนี้หรือไม่ก็วาร์ปกลับบ้าน <laughs> save ไว้ได้ไหมมาเดินวันอื่นได้ไหมไม่ต้องเสียค่าเข้าใหม่อะไรอย่างนี้
อืม
กว่าจะดันด้นมาถึง มันจะมีอะไรคล้ายๆฝุ่นขาวๆเหมือนฝุ่นปุยฝ้ายแมลงขาวๆบินวนอยู่เต็มไปหมดเลย
แมงโมแมงโม
เวลาเดินต้องเอามือป้องปากไว้ไม่งั้นเดี๋ยวบินเข้าปาก กลับมาที่วังหลักแล้ว เสียดายอาจจะเดินไม่หมดหรืออาจจะไม่ได้เดิน สำหรับพระราชวังปีเตอร์ฮอฟข้างหลังเนี่ยนะเขาเรียกว่าเป็น Summer Palace ของพระเจ้าปีเตอร์ที่หนึ่งมหาราชของ Russia พระองค์ทรงสร้างเมือง St.Petersburg ขึ้นมาปุ๊บพระองค์ก็สร้างวังของตัวเอง วังแห่งแรกก็คือวังนี้ปีเตอร์ฮอฟเป็นวังที่พระองค์จะมาพักในฤดูร้อนตามชื่อของมันนั่นแหละ แล้วในวังนี้ก็คือมีสวนอันใหญ่โตมโหฬาร มีน้ำพุเป็นสิบสิบจุด มีวังเล็กวังน้อยเป็นหลายวังมาก แต่วังหลักก็คือ Grand Peterhof Palace ที่อยู่ข้างหลังนี้ ซึ่งมีจุดเด่นก็คือน้ำพุทองคำเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีคนมารอเข้าวังอีกเยอะแยะมากมาย ใหญ่ยังกับดิสนีย์แลนด์เลยขอเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นปีเตอร์แลนด์แทน
ถือว่าดี จะมาเซนต์ปีเตอร์ที่นี่ก็ควรจะมา ตอนนี้ฝนตกหนักเลย น่าจะเป็นป้ายรถเมล์อันนั้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับปีเตอร์ฮอฟ เราต้องข้ามถนน ถ้าเป็นคันรถตู้แบบเนี้ย จะใช้ตั๋ววันไม่ได้อ่ะ ก็คือต้องจ่ายเงินสดเท่านั้น
สายไหนก็ได้สองสายเนี้ยความก็ดีคือสาย
เออ แล้วจะขึ้นไหมอ่ะ เขาใช้ระบบในการส่งเงินต่อๆกันมาเหมือนที่ตุรกีเลยอ่ะ เค สี่สองสี่ ลงบัสตรงนี้ เมโทรอยู่นู่น นี่มันเป็น museum หรือมันเป็นเมโทรเนี่ย จะสร้างหรูหราทำไมเนี่ย วันนี้กลับตอนหกโมงสิบห้า